Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTP Channel แล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ครับก็จะมาตามเรื่องเขมรนะครับก็คงจะรอชมทั้งวันทีเดียวนะครับ ประเด็นนี้จะพูดถึงกรณีที่ ชาวเขมร นะครับเรียกว่ารณรงค์ไม่ใช้สินค้าไทย เราก็ไม่ได้แน่ใจนะครับไม่เคยเห็นสินค้าไทยในเขมร พอมามีเรื่อง ล่าสุดนะที่ปะทะกับไทยเนี่ยนะฮะ ก็มีการนำสินค้า ไปมอบให้กับทหารบ้าง นำสินค้าอุปโภคบริโภคไปให้ทหารที่บาดเจ็บบ้าง กลายเป็นว่ามีแต่สินค้าไทยอ้าว หนักกว่าลาวไหมเนี่ยเพราะว่าเราเห็นแต่ประเทศลาวเนี่ยมีแต่สินค้าไทย กลายเป็นว่า เขมรเองก็ไม่ต่างจากลาวครับมีแต่สินค้าไทย โอ้โหนะพอมีเรื่องแบบนี้ปุ๊บ เรียกว่าแม่ เอาสมองส่วนไหนคิดครับ แบนสินค้าไทยแบนสินค้าไทย หมายความว่าที่เขาไปบอกในเขมรนะครับตอนนี้ คนเขมรทั้งหมดที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่นะครับก็พลอยเพราะว่ารัฐบาลต้องการใช้ข้อมูลนี้ ไป โปรปากันดาโฆษณาชวนเชื่อให้คนเขมรทั้งหมด คิดว่าประเทศไทย ยึดประเทศเขา และบอกว่าประเทศไทย ยิงทหารของเขาเสียชีวิต ตอนนี้ความจริงกำลังเปิดเผยนะครับ ได้ข่าวว่ามันเหมือนกับจะสร้างสถานการณ์ จะสร้างสถานการณ์ ต้องเป็นวิชามารแน่นอนครับ ตอนนี้เขากำลังแกะนะครับว่าบางครั้ง ตั้งแต่เห็นภาพ ทหารเขมรวิ่งตาเหลือกนะฮะซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ถ้าสู้รบกันก็คงอยู่ในที่ตั้งของใครของมันอันนี้วิ่งตาเหลือกไปทำอะไรมา ก็เลยน่าสงสัยว่า อาจจะมีการกลุ่มคนวางแผนซ้อนแผน ให้การเข้าใจผิดแล้วโยนความผิดให้ประเทศไทย ให้สังเกตนะครับการจัดงานเขาไม่เห็นมี อะไรที่ชัดเจนเลย คนตายก็ไม่มีอะไรที่ชัดเจนว่าชันสูตรพลิกศพเป็นอะไรอย่างไรถูกยิง ถูกยิงตรงไหนถูกยิงด้วย น่าจะเป็นด้วยอาวุธอะไร นี่แหละครับ มันเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อสร้างสังคมของเขมรให้เข้าใจร่วมกันว่ากำลังมีปัญหากับไทยกำลังต่อสู้กับไทยอยู่ เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ระดมทุนระดมเงิน เรียกร้องให้คนมาบริจาค ล่าสุดเนี่ยน่าจะได้เยอะแล้ว ก็จะทำให้กองทัพที่อดอยากเนี่ย ก็จะมีของกินมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็น ทุกประเทศในอาเซียนครับ เขายังไม่เห็นว่า เขมรจะสู้ประเทศไทยได้อย่างไร ประเทศไทยคือกองทัพที่ยิ่งใหญ่อันดับที่25ของโลก ก็ยังงงเขมรว่ากำลังทำอะไร ตอนนี้นะครับก็ได้ข่าวว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น เมื่อฮุนเซนตัวการใหญ่ได้ลงมาปลุกปั่น ตอนนี้ฮุนเซนกำลังปลุกปั่นประเทศตัวเองเดี๋ยวมันแป๊ก มันกำลังจะแป๊กฮุนเซนต้องออกมาปลุกปั่น เพราะว่า ข่าวสารต่างๆจากประเทศไทยมีมากมายและประชาชนของเขารับข่าวสารจากสื่อสารของไทย มันท้าทายเขมรว่า จะหลอกลวงประเทศตัวเองเนี่ยแต่สื่อสารจากไทยมีมาก ดังนั้นหัวหน้าใหญ่จะต้องออกมาบอสใหญ่จะต้องออกมา ในการประกาศให้เห็นว่า ประเทศไทยคือคนบุกรุก ที่ปะทะคือที่ดินของเขา และที่ถูกเผา และที่ศาลาถูกเผาศาลาตีมุกถูกเผาเนี่ย ตอนนี้เขาก็อ้างว่าเขาเคยไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ปีไหนไม่รู้ ดังนั้นก็ทึกเท่าเอาว่าที่เขาไปอยู่ตรงไหนน่ะแสดงว่าที่นั่นเป็นของเขา ศาลาตีมุกเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนถึง3ประเทศ นี่แหละครับนี่แหละครับไม่แปลกใจเลยครับทำไมทหารเขมรจึงไม่ยอมถอยครับ เพราะว่าบอสใหญ่สั่งไม่ให้ถอยครับ แล้วหลอกลวงทหารว่าเป็นที่เขา คำว่าที่เขาเนี่ย มันต้องพูดถึง3ประเทศ ไม่ใช่เขมรจะมาพูดคนเดียวว่าที่เขาไทยก็บอกที่เขาไทยลาวก็บอกที่ลาวที่สามมุกนั่นนะ ฮะส่วนที่ปะทะกันเนี่ยมันก็บอกว่าเป็นของเขมรคนเดียว นะฮะ ต่อมาครับก็คือย้ำเรื่อง ที่เขมรจะ ต่อต้าน บอยคอตสินค้าไทย ประเทศไทยขำครับเอ้า เมื่อบอสใหญ่มาเล่นขนาดนี้แล้ว เอาอย่างนี้แล้วกัน เจ๊งเป็นเจ๊ง ถ้าเขมรอยากเจ๊ง ตอนนี้เขมรไม่นึกถึงปากท้อง และ กำลังถูกโหมกำหน่ำ ให้ แบนสินค้าไทย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ไทยเลยสนับสนุนเลย ดังนั้น เมื่อพยายามที่จะปิดชายแดนนะเห็นว่าถ้าไทยปิดชายแดนพวกคุณก็ไม่มีอะไรจะกิน ค้าขายไม่ได้ ดังนั้นคนในประเทศที่พยายามฮึกเหิมถูกหลอกลวงให้เกลียดประเทศไทย ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยแล้วกัน ของประชาชนทั้งสองประเทศที่จะต้องเข้าไปเข้ามาเดี๋ยวเป็นประเด็นเดี๋ยวควบคุมกันไม่ได้ ดังนั้นประเทศไทยจะปิดชายแดนดังนั้นประเทศไทยอาจจะปิดชายแดนระหว่างไทยกับเขมรหลายจุดเมื่อรณรงค์ปฏิเสธหรือว่าต่อต้านสินค้าไทยอ่ะปิดชายแดนไปเลย จะได้รู้ว่าจะเป็นอย่างไร นะครับถ้าจะต่อสู้กันขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ก็ต้องทำขนาดนี้นะครับประชาชนเขมรก็คิดเอาครับไม่แน่นะครับ ความพยายามที่จะให้ประชาชนไม่นึกถึงปากท้องจากการบริหารที่ผิดพลาดของลูก แล้วก็ไม่มีเงินบริหารประเทศไปกู้เงินที่ไหนก็ไม่ได้ตอนนี้อยู่ จะต้องทำให้เกิดปัญหากับประเทศไทย เพื่อจะได้ผ่านไป ไม่ต้องนึกถึงปากท้องก็จะได้อ้างว่าเกิดปัญหาระหว่างประเทศไทย ให้ลืมปากท้อง ต้องหันมาช่วยทหาร งบประมาณต่างๆให้มาช่วยทหาร เพื่อต่อสู้กับประเทศไทยทั้งที่ที่เขาอยากได้มันมีแค่นั้น ทั้งที่ที่ดินแค่นั้นมันไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ มันเป็นพื้นที่ทับซ้อน ดังนั้นนี่คือวิธีคิดและมันสมองของพวกเขาที่คิด ถ้าประเทศไทยจำเป็นต้อง ดัดสันดานด้วยการปิดชายแดนเลยเนี่ยประเทศไทยประชาชนคนไทยก็ต้องยอมรับว่า เพื่ออะไรอย่างไรจึงทำอย่างนั้น ดังนั้นลองดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าประเทศไทยปิดด่านทั้งหมด ต่อไปประเทศไทยเนี่ยนะถ้าจะพิจารณา การทำกำแพงก็คงทำกำแพงที่ ฝั่งเขมรนี่แหละครับ ทำซะ เพราะว่าเป็นประเทศที่ ไม่มีประโยชน์ ต่อการเป็นเพื่อนประเทศเลย โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ